คุณคะเด็กกำพร้า3 คน ที่คนโตสุดอายุ15พ่อกับแม่เพิ่งเสีย ยังอุตส่าห์มาพยายามยื้อแย่งบ้านที่จิ๊กอยู่มาอีก และคนที่กระทำการอย่างนั้นก็เขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ว่าถ้าอยากเข้าบ้านนะ ให้ไปเอากุญแจที่เขา เขาจะถือว่าบ้านเนี่ยเป็นของเขา เพราะว่าเป็นญาติญาติกันจิ๊กเองยังเด็กอยู่เดี๋ยวเขาจะดูแลให้ จิ๊กเองตอนนั้นกลัวมากและไม่รู้จะทำยังไงด้วย ก็เลยพาน้องไปอยู่มูลนิธิคุ้มครองเด็ก เมื่อ3 วันก่อนจิ๊กยังเป็นเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นมากๆมีพ่อมีแม่ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อ่ะ แต่3 วันให้หลังจิ๊กเป็นเด็กกำพร้าที่อยู่ในมูลนิธิคุ้มครองเด็กไม่มีแม้แต่บ้านอยู่อ่ะ ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนเลย วันนั้นจิ๊ก กลับไปที่วัด สิ่งที่จิ๊กเจอคือครอบครัวที่พ่อกับแม่เขาสร้างไว้ให้ คนที่ไม่เคยมีเลือดเนื้อเชื้อไขด้วยกันไม่มีความเกี่ยวพันทางสายเลือดเลย upline downline sideline ในแอมเวย์ เขาเข้ามากอดให้กำลังใจตลอดเวลา เขาบอกไม่เป็นไรนะมีพวกน้าอยู่มีแอมเวย์อยู่นะ เราเคยรู้มาก่อนว่าแอมเวย์เป็นมรดกได้แต่เราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง และแน่นอนว่ามันเทียบไม่ได้กับความสูญเสียที่มันเสียไป คุณลุงสุขุมพิทักษ์รัตน์ upline สูงของคุณพ่อคุณแม่ ท่านกรุณาช่วยติดต่อกับธุรกิจแอมเวย์กับทางบริษัทให้ว่า ตอนนี้รหัสนี้เสียชีวิตแล้วทั้งคู่ให้ทำการโอนธุรกิจมาถึงจิ๊กเอง แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดค่ะ จิ๊กอายุแค่15ไม่สามารถรับโอนได้ไม่สามารถทำนิติกรรมใดๆได้ทางกฎหมาย ดังนั้นจะต้องมีผู้ปกครอง ทางมูลนิธิคุ้มครองเด็กก็เลยแนะนำว่าให้กลับไปที่บ้านแล้วเอาพวกเอกสารออกมา เขาก็เลยพาไปหาตำรวจเพื่อที่จะแจ้งความแล้วก็ขอกุญแจกับคนที่ มีแม่กุญแจอยู่ ตำรวจก็ช่วยไปดำเนินการให้ขอกุญแจมาได้จนจิ๊กสามารถเข้าบ้านไปได้ พอเข้าบ้านไปได้ปุ๊บ สิ่งที่เจอคือ เอกสารโดนรื้อค้น แทบจะไม่เหลืออะไรเลยโฉนดที่ดินที่เก็บไว้ในลิ้นชักของคุณพ่อคุณแม่จริงๆจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างรู้แค่ว่านั่นเป็นเอกสารสำคัญที่อยู่ในลิ้นชักอะ แม้แต่บัตรประชาชนของจิ๊กเองยังโดนหยิบไป น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ เห็นเด็กๆแล้วเราคิดถึงเราเมื่อก่อนเลยล่ะ ดีใจที่เขาได้อยู่กับคนที่เขารัก ก็ วันนั้นก็เพิ่งมารู้ว่า บ้านโดนรื้อค้นเอาของเอาไปหมดเลย ทำให้เราไม่สามารถทำนิติกรรมอะไรได้แม้แต่อย่างเดียว มาถึงขั้นตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าจะต้องมีการแต่งตั้งผู้ปกครองเพื่อดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย ปัญหารอบสองเกิดขึ้นแล้วค่ะ การแต่งตั้งผู้ปกครองพ่วงมากับการจัดการมรดก มันเป็นปัญหามากๆเลย สถานพินิจและคุ้มครองเด็กภาคใต้เป็นคนตัดสินว่า จิ๊กควรจะอยู่ในความปกครองการดูแลของใคร ซึ่งมีผู้ยื่นร้องไปสองฝ่าย ในที่สุดเขาก็บอกว่าเด็กโตพอแล้วอายุ15 ปีพอที่จะเลือกได้ว่าอยากจะอยู่กับใคร จิ๊กก็เลือกว่าให้คุณศรีสุดาศักดิ์สูงคนที่เป็นน้าของจิ๊กเอง ท่านช่วยอุปการะเป็นผู้ปกครองให้หน่อยท่านก็ตกลงสถานพินิจคุ้มครองเด็กโอเคตกลงให้คุณศรีสุดาศักดิ์สูงเป็นผู้ปกครองสามารถดำเนินการในการทำนิติกรรมใดๆได้ทางกฎหมาย อย่างถูกต้อง แต่ในเรื่องของเงินศาลนั้นเห็นว่ามันเป็นปัญหามาก ดังนั้นเดี๋ยวจะดูแลให้เอง จิ๊กเลยมีผู้ปกครองสองคนคือหนึ่งผู้ปกครองคือคุณศรีสุดาศักดิ์สูงและสองผู้ปกครองเรื่องของการเงิน คือสถานพินิจและคุ้มครองเด็กภาคใต้ มาถึงตรงนี้ปุ๊บเรามีผู้ปกครองแล้ว แต่จิ๊กเองอายุยังไม่ถึง18ใช่ไหมคะจิ๊กเองก็ยังรับโอนธุรกิจแอมเวย์ไม่ได้อยู่ดียังไม่สามารถเปลี่ยนชื่อของรหัสคุณพ่อคุณแม่เนี่ยโอนมาเป็นชื่อจิ๊กได้ คุณคิดว่า ถ้าเป็นงานอื่น เป็นพนักงานบริษัท พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วคนที่เป็นพนักงานเสียชีวิตไปแล้วบริษัทจำเป็นไหมคะที่ต้องรับผิดชอบชีวิตของคนที่อยู่ข้างหลัง ไม่จำเป็น ถ้าเป็นข้าราชการครูเหมือนเดิมที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจไว้แต่แรก บำเหน็จบำนาญจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ เมื่อตายใช่ไหมคะ ในกรณีนี้คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตทั้งคู่ความมั่นคงที่ที่บ้านเคยบอกไว้ หมดลงไปพร้อมลมหายใจของท่านทั้งสองคน ถ้ากรณีจิ๊กโชคดีหน่อยที่บ้าน มีธุรกิจ 2,000 3,000 ล้าน คุณพ่อคุณแม่เสียไปโอเคจิ๊กมีธุรกิจแต่ถามว่าเด็กอายุ15อย่างจิ๊กจะสามารถบริหารธุรกิจต่อได้ไหมคะ จิ๊กไม่แน่ใจ แต่นี่เป็นธุรกิจแอมเวย์ แอมเวย์ ยังไม่สามารถโอนเข้ามา ของจิ๊กได้แต่สิ่งที่แอมเวย์ทำไว้ก็คือโอนเงินทุกบาททุกสตางค์เข้ามาในรหัสของคนตาย เงินของแอมเวย์ทุกเดือนยังเข้ามาในรหัสของคุณพ่อคุณแม่ หลังจากคุณศรีสุดาศักดิ์สูงของจิ๊กผู้ปกครองเปิดบัญชีแล้วมอบให้สถานพินิจคุ้มครองเด็กดูแล เงินในแอมเวย์เข้ามาในสถานพินิจพวกเรา3คนใช้เงินก้อนนี้ในการกินอยู่จนถึงทุกวันนี้8ปีแล้ว8ปีเต็มๆที่แอมเวย์ซื่อสัตย์มากๆตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณพ่อคุณแม่เสีย การขึ้นลอตเตอรี่ใบหนึ่งถ้าไม่มีผู้ขึ้นรางวัล หรือว่าสมมติว่าเด็ก2ขวบถูกลอตเตอรี่เป็นของเขาอย่างเงี้ยขึ้นรางวัลไม่ได้ก็ตัดไปเลยถูกไหมคะการจับรางวัลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีผู้รับทอด ก็ตัดไปเลยจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ของบริษัทแต่แอมเวย์ไม่ได้ทำแบบนั้นแอมเวย์เก็บรักษาทุกบาททุกสตางค์ไว้ให้จริงๆแล้วโอนเข้ามาในบัญชี จิ๊กกับน้องเบิกใช้เทอมละ1ครั้ง ใบเสร็จทุกอย่างเก็บหมดเลยค่าอยู่ค่ากินเฉลี่ยหารกันแล้วเอาไปยื่นสถานพินิจเบิกเงินออกมาใช้ เงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนเดียวที่พวกเราอยู่ได้เพราะว่าอะไรคะ ผู้ปกครองของจิ๊ก มีครอบครัว มีลูกสาว1คนครอบครัวเขาทำอาชีพอาหารตามสั่งกับเปิดนัสเซอรี่เงินเดือน2คนผัวเมียรวมกันแค่10,000 กว่าบาท เฉพาะลำพังดูแลครอบครัวเขาเองมันก็ยากแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีทางเลยที่จะสามารถมา support เด็ก3คนได้ เด็ก3คนค่ากินวันหนึ่งเท่าไหร่ คนหนึ่ง100 กว่าบาทต่อวันใช่ไหมคะ3คนล่ะ มันไม่มีทางเลยที่เขาจะสามารถ support จิ๊กได้เพราะฉะนั้นจิ๊กถึงยืนยันตรงนี้ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้จิ๊กอยู่ได้ เป็นเงินแอมเวย์จริงๆถามว่า ถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่เลือกธุรกิจแอมเวย์ไว้ ท่านเสียไป จิ๊กอาจจะต้องออกจากโรงเรียนไปทำงานหาเงิน มาส่งน้องให้กินไปแต่ละวันถ้าโชคดีทำงานได้เยอะหน่อยส่งให้น้องเรียนได้แต่คงจะโรงเรียนวัดหรือโรงเรียนอะไรแบบนี้ แน่นอนว่าโอกาสทางการศึกษาของจิ๊กไม่มีเลย แต่เพราะแอมเวย์อีกเหมือนกัน ตอนนี้จิ๊กเพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กำลังรอรับปริญญาอยู่ แอมเวย์เป็นมากกว่า การอยู่แอมเวย์เป็นการยกระดับมาตรฐานของชีวิต ได้จริงๆจิ๊กมีโอกาสได้เรียนหนังสือเพราะเงินก้อนนี้ เพราะความสำเร็จของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำกับคู่ธุรกิจคือแอมเวย์ น้องสาวของจิ๊กคนที่สองคนนี้เรียนเก่งมาก 4.00 แทบทุกเทอม ตอนนี้อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ปี 2ทุกท่านอาจจะเคยเห็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เด็กที่เอ็นติดคณะแพทย์และไม่มีตังค์เรียน ต่อให้เรียนเก่งแค่ไหนคุณปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าไม่มีงบประมาณไม่มีเงินทุนในการเรียนคุณไม่สามารถเรียนได้ น้องชายของจิ๊กคนเล็กตอนนี้ก็ม.2 แล้วทุกคนได้อยู่ได้กินได้เรียนในที่ดีๆทุกคน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันถึงเป็นข้อพิสูจน์ขึ้นมาให้เห็นหลังจากคุณพ่อคุณแม่เสียแล้วให้คนที่แอนตี้รอบๆข้างท่านเห็นว่าสิ่งที่ท่านบอกว่าเป็นความมั่นคงที่พวกท่านเลือก คือแอมเวย์จริงๆหลังจากจิ๊กอายุ18ปี คุณลุงสุขุมท่านกรุณาติดต่อให้กับบริษัทแอมเวย์อีกครั้งหนึ่งว่า ให้โอนธุรกิจมาเป็นชื่อจิ๊กจากชื่อคุณพ่อคุณแม่ มาถึงตรงนี้แปลกใจไหมคะว่าตอนที่บ้านของจิ๊กโดนรื้อค้นทุกสิ่งทุกอย่างไปทำไมแอมเวย์ถึงเป็นอย่างเดียวที่เหลืออยู่ เดี๋ยวจิ๊กจะเปิดสไลด์ให้ดูค่ะ อันนี้เป็นใบมรณบัตรของคุณพ่อคุณแม่ เขียนไว้วันที่ 26 ตุลา 44 ก่อนหน้านั้น1วันเรายังอยู่กับเขาอยู่เลยวันเกิดน้องสาวที่ 25 ตุลา แปลกนะห่างกัน 2-3 ชั่วโมง มันเปลี่ยนไปเยอะเลย นี่เป็นเรื่องของการแต่งตั้งผู้ปกครองผู้เยาว์ ที่สถานพินิจคุ้มครองเด็ก บัญชี ที่ผู้ปกครองคุณศรีสุดาศักดิ์สูงเปิดให้เพื่อให้เงินของแอมเวย์เข้ามาในรหัสของคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ที่เสียตุลาปี 44 ปี 02 นะคะ กว่าที่จะแต่งตั้งผู้ปกครองเสร็จแล้วมีการเปิดบัญชีเนี่ย ล่วงเลยมาถึงเดือน 3 แล้วค่ะมีนาปี 02 ในระหว่างนั้นไม่มีคนรับเงิน แอมเวย์เอาเงินไปทำอะไร แอมเวย์ไม่ได้เอาไปไหนเลยค่ะเขาเก็บทุกบาททุกสตางค์แล้วโอนเงินเข้ามาให้เรา ยอดนี้ค่ะ ยอดแรกเลย 170,000 บาท โดยประมาณ แอมเวย์เขาซื่อสัตย์กับเราจริงๆเป็นคู่ธุรกิจที่ยุติธรรมและหายากมากๆที่จะเป็นแบบนี้หลังจากนั้นทุกๆเดือน มีการโอนเงินเข้ามาจากบริษัทแอมเวย์ตลอดเวลา ยอดที่มีการถอนออกไปเป็นยอดที่ซิกบอกว่า1เทอมพวกเราจะ นำใบเสร็จไปถอนใช้1ครั้ง หลังจากที่พวกเราถอนเงินไปใช้แล้วค่าอยู่ค่ากินของพวกเราทั้งหมด อันนี้เป็นขออภัยจริงๆที่ไม่ได้เอาสลิปใหม่ล่าสุดมานะคะ ปี 44 นะคะหลังจากพวกเราถอนใช้ไปแล้ว ปี 42 คุณพ่อคุณแม่เสียใช่ไหมคะปลายปี ปี 44 กลางปีประมาณ2ปีไม่ถึงดี เกือบ2ปีให้หลังจากถอนใช้ไปแล้วพวกเราเหลือเงินอยู่ 680,000 บาท จากวันนั้นปี 04 ถึงตรงนี้ปี 09 กี่ปีแล้วคะ ประมาณ5ปี ตอนนี้เงินในบัญชีของพวกเราทุกคนหลังจากถอนเอาไปใช้แล้วมีอยู่คนละล้านกว่าบาท น่ารักไหมน้องชายเขาเอง คนไหนน้องจิ๊ก ขวามือเป็นน้องสาวคนนี้สวยใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่ค่ะไหนจิ๊กเรียนไปว่าแอมเวย์เป็นสิ่งเดียว ที่ไม่สามารถมีใครยื้อแย่งไปได้เนื่องจากแอมเวย์มีการคุ้มครองพวกเราอย่างสุดขีดเลยค่ะสุดชีวิตเลย การโอนธุรกิจขอโทษค่ะการโอนธุรกิจของบิดามารดาที่จิ๊กทำหนังสือไปธุรกิจแอมเวย์สกรีนแล้วว่า จะต้องเป็นผู้ที่รับโอนโดยชอบธรรมเป็นทายาทโดยชอบธรรมเท่านั้นที่สามารถที่รับโอนได้ก็คือจะมีจิ๊กเซ็น จิ๊กคนเดียวไม่ได้นะคะทายาทมี3คนน้อง2คนต้องรับทราบน้องชายน้องสาวจิ๊กต้องรู้ ผู้ปกครองรับทราบ สุดท้าย สุดยอดแล้วจากแอมเวย์ คุณลุงสุขุมพิทักษ์รัตน์ upline สูงเป็นคนสกรีนอีกครั้งนึงว่าคนนี้เป็นคนที่ รับมรดกอย่างถูกต้องจริงๆแอมเวย์มีการ safety คุณ safety คนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเรื่องของการอยู่การกินเรื่องของจิตใจแอมเวย์สร้างครอบครัวของคุณไว้ให้ ธุรกิจอื่นเมื่อ เสาหลักหายไปคุณพ่อคุณแม่หายไป ทายาทที่เหลืออยู่คู่แข่งทำธุรกิจเดียวกันมีการตบตีกันแน่นอนถูกไหมคะ แต่ธุรกิจแอมเวย์ทุกๆคนดูแลกันจิ๊กได้รับการดูแลมาตลอดจาก downline upline sideline ทุกๆท่าน ปี 47 หลังจากจิ๊กอายุครบ 18 ปี บริษัท ได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโอนธุรกิจจากของคุณพ่อคุณแม่มาเป็นธุรกิจของจิ๊ก นี่เป็นองค์กรที่อาวินัยท่านให้ดูไปแล้วหนึ่งรอบนะคะเป็นองค์กรที่เมื่อก่อนคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่ท่านจะเสียองค์กรของท่านที่ติดตัวนะคะ ก็มีประมาณนี้ อาวินัยเป็น downline ของคุณพ่อคุณแม่ สมัครมาทีหลังคุณพ่อคุณแม่นะตอนนั้นเป็นแพลตินัมแต่อาวินัยเป็นมรกตแล้ว มันเป็นข้อพิสูจน์และยืนยันจริงๆว่าไม่ว่าคุณจะมาก่อนมาหลังหรืออะไรมันไม่เกี่ยวคุณขยันเท่าไหร่คุณได้เท่านั้นมันเป็นความยุติธรรมที่สุดเป็นระบบธุรกิจที่ แม่นยำที่สุดแล้วณตอนนั้นนะคะ หลังจากคุณพ่อคุณแม่เสียไปปุ๊บเนี่ย คนรอบข้างนอกจากอาวินัยแล้วไม่มีใครที่เป็นแพลตินัมเลยขึ้นลง12 15 18 21อยู่ พอ upline เสียไปปุ๊บมีตัวอย่างแล้วจะไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็เลยฮึด ทำแอมเวย์เพราะว่าถ้ายังเป็น12 15 18อยู่ เสียไปปุ๊บคนข้างหลังจะอยู่ยังไง เขาก็เลยมุมานะพยายาม อย่างที่อาวินัยบอกไปคุณกัญญาภาณส้มนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นแพลตินัม คุณยายบุหลันเป็นแพลตินัมเหมือนกัน เดิมที่คุณยายบุหลันเป็นสายของคุณเรวดีกับคุณบุชิตาซึ่งภายหลังเนี่ยคุณบุชิตากับคุณเรวดีหมดอายุสมาชิกภาพไปคุณบุหลันก็เลยขึ้นมาต่อตรงกับของคุณพ่อคุณแม่ กลายเป็นแพลตินัม3สาย รหัสของคุณพ่อคุณแม่2 ปีให้หลังหลังจากท่านเสียชีวิตก็เลยกลายเป็นมรกต แปลกไหมคะมีธุรกิจไหนบ้างในโลกที่คนตายไปแล้วและธุรกิจยังอยู่มีธุรกิจไหนบ้างในโลกที่คนตายไปแล้วและธุรกิจเติบโตเองได้ จะคิดว่ามีแต่แอมเวย์นี่แหละค่ะ หนังสือยืนยันเมื่อปี 46 หลังจากเขาเสียไป2 ปี รหัสของคุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้ยังเป็นรหัสของคุณเอกนัยคุณจันทรัตน์อยู่นะคะถ้าสังเกตดีๆชื่อยังเป็นชื่อคุณพ่อคุณแม่อยู่เลย แต่รหัสเนี่ย qualify ขึ้นเอง auto running เองเป็นมรกตแล้ว สิ่งต่อไปที่จิ๊กอยากจะให้ดูหลังจากจิ๊กรับโอนธุรกิจมาแล้วอายุครบ18 ปีม.6 กำลังนั่งอ่านหนังสือสอบอยู่ดีๆเตรียมเอนทรานซ์มีหนังสือจากบริษัทแอมเวย์มาเชิญบอกว่าให้ไปสัมมนาพิเศษที่กวางเจาอุ้ย ไปเมืองนอก ไปฟรีด้วยมี pocket money ให้ด้วย เด็กกำพร้าคนหนึ่งได้เปิดหูเปิดตาเมืองนอกเลยอ่ะ ไปไหมคะ <laughs> ไม่ไป วันนั้นจิ๊กช่วงสอบเอนทรานซ์ช่วงปลายปี ไม่ได้ไป ปีต่อมาแอมเวย์ไม่ได้เชิญเป็นแบบเป็นพิธีการนะคะว่าเชิญแล้วไม่มาก็ไม่เชิญแล้วนะไม่ใช่แอมเวย์เชิญทุกครั้งที่มียอดถึงปีต่อมา แอมเวย์เชิญไปที่ เมดิเตอร์เรเนียนครั้งที่1โหคุณทริปล่องเรือสำราญค่าใช้จ่ายแสนสองแสนทริปนี้นะคะไปท่องยุโรปไกลมากทุกอย่างเป็น VIP โอ้โหชีวิตนี้ สุดยอดแล้ว เมื่อเชิญมาฟรีมี pocket money ให้ด้วยไปไหมคะ ไม่ไป เสียดายมาก ตอนนั้นจิ๊กรายงานตัวเข้าไปในธรรมศาสตร์อยู่ในช่วงกระบวนการของการเป็นนักศึกษาใหม่อดไปอีกแล้วค่ะคุณแอมเวย์ยังมีความพยายาม ครั้งที่3เชิญมาอีกค่ะเชิญไปที่เกาหลีใต้นั่นเป็นทริปแรกในชีวิตของจิ๊กที่มีโอกาสได้ไปเปิดประสบการณ์ในการเรียนรู้โลกกว้างในแอมเวย์ทริปที่4เมดิเตอร์เรเนียนครั้งที่2ทริปนี้เป็นทริปที่จิ๊กประทับใจมากๆหลายๆท่านอาจจะเห็นคอลิเซียมในหนังสือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใช่ไหมคะจิ๊กอยากไปเห็นของจริงมันเป็นความฝันของจิ๊กเลยและจิ๊กเรียนมาทางมนุษยวิทยาร่องรอยประวัติศาสตร์โลกจิ๊กต้องเรียนอยู่แล้วประวัติศาสตร์ดึกดำบรรพ์แถบเมโสโปเตเมียแถบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยมันเก่ามากแล้วพวกสถาปัตยกรรมมันสวยมาก อยากจะไปที่นี่มากๆเลย แล้วแจ็คพอตค่ะคุณแอมเวย์พาไป ฟรีอีกแล้วล่องเรือสำราญไปทุกอย่าง VIP เราฝันอยู่แล้วว่าเราจะต้องไปที่นี่ให้ได้และแอมเวย์พาไปพอดี แอมเวย์เป็นมากกว่าการอยู่การกินเป็นมากกว่าคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แอมเวย์เป็นการเติมความฝันด้วย จึงได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่อบอุ่นมากๆและดีมากๆจากแอมเวย์ คนรอบข้างจากแอมเวย์ทุกๆคน ดูแลอย่างดีมากเหมือนเป็นครอบครัวจริงๆครั้งแรกที่เห็นเรือใหญ่ขนาดนี้ คุณลุงสุขุมป้าวิทิตาจิ๊กเรียกได้ว่าท่านทั้งสองคนเป็นคุณพ่อคุณแม่เหมือนจิ๊กอีกคู่หนึ่ง อย่างที่เรียนไปไม่มีการเกี่ยวพันอะไรกันทางสายเลือดแต่ว่าท่านทั้งสองคนดูแลจิ๊กดีมาก ไปเจอกันบนเรือที่ไปเนี่ยเป็นแหล่งรวมเลยค่ะไม่ว่าคุณจะมาจากอาชีพอะไรการศึกษายังไง ทุกคนสำเร็จได้ สหวิชาชีพมากเลยค่ะเป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นคนขายพวงมาลัยเป็นกรรมกรเป็นอะไรก็แล้วแต่ เจอพวกนี้อยู่บนเรือทั้งหมดแอมเวย์มีความเท่าเทียมกัน แล้วแต่คุณขยันหรือเปล่า คนนี้เป็นไอดอลของเราทำแอมเวย์ตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ เกษตรวิศวะถ้าเราจะไม่ผิดนะคะตอนนี้ก็เป็นบริหารแล้วพี่ชเวงเป็นไอดอลเราอยากทำให้ได้เหมือนเขาเหมือนกันหล่อด้วย แอบนิดนึง <laughs> นะคะก็บนเรือก็คือเหมือนเป็นครอบครัวจริงๆที่แบบเราไม่เหงาอ่ะ มีอีกคนหนึ่งที่ proud to present อยากจะให้รู้จักมัมม้าเป็นมาม่าบุญธรรมเพชรระเบียบรุ่งเรือง เป็นสาวห้าวมากเลยค่ะเป็น sideline การรุ่นน้องของคุณพ่อ คนนี้ก็เป็นคนที่ดูแลจิ๊กดีมากๆตอนที่ไปเมดิเตอร์เรเนียนมาม่าจัดการทุกอย่างให้แม้กระทั่งชุดราตรีที่ไป นี่มาม่าบอกว่าเป็นหมอหมู่ เป็นหมอทุกคนเลยอย่างที่บอกไปอะค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถสำเร็จได้และถ้าคุณอยากสำเร็จและคุณพยายาม และตรงนี้จิ๊กก็ต้องยกให้เป็นคุณพ่อคุณแม่คู่ที่สองของจิ๊กเหมือนกันอาวินัยอาเชอรี่จิ๊กต้องขอบคุณอามากๆที่ดูแลจิ๊กมาตลอดเลยดูแลน้องจิ๊กมาตลอดด้วย ป้าน้อยแล้วก็หลายๆคนบนเรือเนี่ยค่ะ คุณมีอะไรที่พิเศษกว่าเขา คุณเห็นได้ด้วยตาแน่นอนถูกไหมคะเขาทำได้คุณทำได้แน่นอน บรรยากาศบนเรือคิดว่าคนคงจะเห็นไปเยอะแล้วเนาะ โคลิเซียม คุณว่าเมื่อประมาณ 2,000-3,000 ปีก่อนการที่เอาหินก้อนขนาดนี้ขึ้นไปวางเรียงกันมันยากไหมคะ ใช่ไหมยากมากแอมเวย์ทำง่ายกว่านี้เยอะเลย ทำได้ปะ นี่น้ำพุเทวีเราอยากให้ไปเห็นหน้ามันสวยมากเลย เราถ่ายมามีจุดประสงค์นะ เราจะเอาคนข้างล่าง อนุสาวรีย์นี้เห็นปุ๊บคิดถึงพ่อเลยพ่อไม่ได้เป็นทหารนะ แต่ว่าคิดถึงเพราะว่าทหารเขาออกจากบ้านไป ออกไปรบเพื่อรักษาเพื่อปกป้องคนที่เขารักที่อยู่ข้างหลังเขาทำเพื่อคนที่เขารัก แลกด้วยเลือดด้วยเนื้อ คุณพ่อคุณแม่ของจิ๊กออกไปปกป้องจิ๊กเหมือนกันเขาทำเอาไว้เขาสร้างความมั่นคงทิ้งเอาไว้ให้ข้างหลังความมั่นคงที่เขาเห็นจริงๆว่ามันจะไม่หายไปแม้กระทั่งเขาเสียชีวิตแล้ว เขาปกป้องจิ๊กได้ ซากปราสาทโบราณ อันนี้ เมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อน มันเป็นปราสาทที่มีคนอยู่เยอะแยะมากมายเลย แต่เขาอยู่เป็นครอบครัวเดียว ไม่นานเวลาผ่านไปมันก็พัง มันก็ล่มสลาย แต่ในแอมเวย์คุณสามารถสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของคุณได้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ มันไม่มีทางที่จะล่มสลาย ไม่มีการล้มไปแม้ว่า จะผ่านกี่ generation กี่ยุคกี่สมัยก็ตาม มาถึงตรงนี้จิ๊กเลยอยากบอกว่า จิ๊กอยากใช้ชีวิตของจิ๊กทั้งชีวิต เป็นสิ่งที่อาจจะสะกิดใจหลายๆท่านนะที่นี้ ว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนเลย ชีวิตเปราะบางมาก นาทีเดียวหรือเสี้ยววินาทีเดียวสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างได้ นาทีเดียวที่คุณพ่อคุณแม่ที่เขาขับรถขึ้นไปบนเขา เป็นนาทีเดียวกันกับที่รถบรรทุก10 ล้อ ขับลงมาสวน ลงเขาทางเลี้ยวฝนตกถนนลื่นคนขับเมายาบ้า ไม่ได้ชนนะคะ พลิกทับเลย คุณพ่อคุณแม่ท่านเสียที่นั่นทั้งคู่ วินาทีเดียว เปลี่ยนชีวิตคุณพ่อทั้งชีวิตถ้าวันนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่เกิด เหยียบ เร็วกว่าเดิมนิดเดียว อาจจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น การตัดสินใจ สำคัญที่สุด จิ๊กต้องขอบคุณทุกคนที่ทุกคนเข้ามาอยู่ณที่นี้ทุกคนเปิดโอกาสให้ตัวเองในการรับแอมเวย์เข้าไปรับสิ่งใหม่ๆทุกคนเข้ามาแล้ว บางคนตัดสินใจแล้ว ลงมือทำแล้วยัง ทำแล้ว ทำได้มากแค่ไหน คุณมีเวลาอยู่กับคนที่คุณรักแค่ไหน จิ๊กยืนอยู่ตรงนี้นาทีนี้ อีกครึ่งชั่วโมงต่อไปใครประกันได้ว่าจิ๊กจะยังอยู่ ไม่มีใช่ไหมคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วในเรื่องนี้ สุดท้ายจิ๊กอยากจะขอบคุณมากๆสำหรับหนึ่งขอบคุณแอมเวย์ ขอบคุณที่เขาสร้างระบบธุรกิจที่มั่นคงไว้ขนาดนี้ การตกทอดเป็นมรดกทางธุรกิจ มีจริงๆในแอมเวย์ ขอบคุณมากๆกับความซื่อสัตย์ในการเป็นคู่ธุรกิจของแอมเวย์ ขอบคุณ upline downline sideline ทุกคนที่ดูแลมาตลอดเลย ขอบคุณสำหรับ การโอบอุ้มจากทุกคน ขอบคุณพี่ๆ staff ทุกคน ที่ทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้ แล้วก็สุดท้ายจิ๊กต้องขอบคุณพ่อกับแม่ ขอบคุณที่ให้จิ๊กได้เกิดเป็นลูกเขาและขอบคุณมากๆที่วันนั้นเขาเลือกแอมเวย์ ครึ่งหลังจิ๊กขอยกเวทีต่อให้อาวินัยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่มาเจอกันขอบคุณค่ะ